สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้ผมก็ได้มากับเพื่อนผมนะครับ
ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
ครับผม วันนี้นะครับ ผมจะพาพี่ๆนาไปบ้านยายปอบกันนะครับผม
อืม
นารอบที่แล้วเนี่ยสอนก็ได้มาแล้วนะครับผม
ใช่มาแล้วแล้วก็ยายเนี่ยแหละพาพวกเรามากันยังบ้านปอบกลางป่าหลังนี้
ใช่ไหม อืม
อืม
ก็ผมมาครั้งแรกนะ ไม่รู้ว่าอยู่อีกไกลเปล่านะครับผมสอนบอกใกล้ถึงแล้วใช่ไหม
ใกล้ถึงแล้ว
ก็โอเคครับพี่เดี๋ยวเราเนี่ยไปกันเลยครับผม ก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมนะครับ ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้เราทั้งสองด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเลยครับผมไป นี่เลยนะทุกคนข้างบนนี้ก็จะมีแต่ต้นไม้ต้นใหญ่กันนะครับผม
ตอนนี้เรามาถึงบ้านปอบกันแล้วพี่
เฮ้ยสอน ตุ๊กตาอะไรวะเนี่ย
ไหน
นี่ไง
ตุ๊กตาอะไร
ตุ๊กตาผีเปล่าวะ
หลอนเหมือนกันนะ
ถ้าเจอตอนคืนนี้ อื้อหือ
เดี๋ยวนะครับพี่ๆตอนนี้คือเรามาเจอตุ๊กตามันแขวนอยู่แล้วตุ๊กตาหน้าตาประหลาดมาก
ใช่
อันนี้พี่พี่พี่ดูจากความเก่าความแก่มันดิน่าจะแบบอยู่มาหลายปีมากๆแล้วพี่
ดูดินะ เออ
ดูเดี๋ยวเขาผูกเออว่ะไปเข้าไปข้างในเถอะ
ไป นำเลย
น่าจะเป็นฝีมือของยายนี่แหละพี่เพราะเราผูกไว้
โหเฮ้ย อันนี้คือบ้านคุณยายใช่ไหม
เออตรงนี้แหละนี่นี่อันนึง
โห อันนี้นานแล้วด้วย เหมือนแบบที่เขาอยู่ในในงานอ่ะ แล้วยิงกับปืนใช่ไหม
อืม
อืม
ไม่เคยสังเกตเลยนะมารอบนี้ก็สังเกตเห็นนะครับพี่พี่ตุ๊กตาเข้าไปดูยายยายอยู่บ้านเราไหม
สอนตรงนี้เหมือนคุ้นๆนะ เหมือนจะเคยมา
ที่เราหลงมาไงท
ใช่ไหีม
่เราหลงมาเจอไอ้
ผีเด็กอ่ะ
สองสามเดือนที่แล้ว
เหมือนเราเคยเจอผีเด็กด้วยนะ
แต่มาเมื่อวานไม่มีอะไรนะมีแต่ยาย
อ่าแล้วยายอยู่ไหน
ไม่รู้จะอยู่ว่าอยู่บ้านหรือเปล่าเดี๋ยวยายกลับเข้าไปในหมู่บ้านแล้ว
อ
ยายคืรับ
ม บ้านคุณยายอยู่นี่นี่เอง โห พี่ๆดูดิรกมากเลยนะครับทุกคน
ก็วันนี้ก็จะช่วยเก็บกวาดทำความสะอาดด้วยเบมเข้าไปเรียกดิเห็นไหมมีรองเท้าอยู่นะ
เฮ้ย มีรองเท้าอยู่อ่ะ
ลองแง้มดูดิเฮ้ย
ไอ้บ้า สอนยายอยู่อ่ะ ยายนอนอยู่นะทุกคน
ยายนอนอยู่ปลุกดีป่ะฮะยยายครับไปไปปลุกยายเลยไป
มึงไปพวกดิแล้วไป
ไปปลุกดิ
ไปดิ
ไปดิ
เดี๋ยวยายกระโดดกัดอีก
ไม่กัดหรอก
เดี๋ยวมาท่อยมีแต้มนั่นแหละวะ แล้วกล้องนั้นได้เหยียดสิวทุกเม็ด ยายครับ
ยายครับ ยาย
หืม
อ่า อะไรครับ
ยายตื่น
นอนอยู่เหรอ
หนูอยู่ค่ะ
อืมพวกเรากลับมาหายายอีกแล้วครับ
จ้าทำอะไรอ่ะ
โอ้โหดู
มีธุระอะไรอ่ะ
ว่าจะมานอนกับยายอีกสักคืนหนึ่งครับ
ได้ค่ะ
อ่ายายลุกลุกขึ้นมาข้างข้างข้างหน้าก่อนไหม
ได้ค่ะ
ยายอยู่คนเดียวเหรอสอน
อยู่คนเดียว
มึงเห็นคนอื่นนอกจากยายไหมล่ะ
เห็นนี่ต้นไม้เนี่ย
คือว่าค่ะ
มีกามาไหม
อืม
ยายกินข้าวหรือยังเนี่ย มากินข้าวด้วยกันไหมวันนี้พวกเราเอากับพงกับข้าวมา
จ้า
ยายถือมีดแล้ว
ยังไม่กินข้าวเลยจ้ากินด้วยกันได้ค่ะ
โอ้ยายถือมีดสอน
กูเห็นอยู่ มาเดี๋ยวเรายังไงเดี๋ยวเรามาก่อฟงก่อไฟกันดีกว่าทำกับข้าวกินกับยาย
จ้า อันนี้ไม่มี
โอ้ยใจเย็นนะยาย
อ่า
อย่าอย่าฟันผมนะ
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว
อ่าไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องทำอะไร
เขาไม่ทำอะไรใช่ไหม
ไปไปต่อไฟ
โอเค
เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆเนี่ยมาดูบริเวณบ้านยายปอบกันนะครับผมนะพี่ๆดูดิ ขวดนี้เกลื่อนเลยนะครับผมโอ้โห
ไหนๆก็มา
เก่ามากเลยนะทุกคน ดูลักษณะบ้านนี่เขาจะเอาแบบ ผ้ายางเนี่ยมาทำเป็น ข้างๆนะมาทำข้างๆนะครับผม
เดี๋ยวนะ
ดูดิพี่ๆบ้านยายนี่คือรกมากเลยนะครับผม โหเราเนี่ยเดินมาตั้งแต่ ตั้งแต่บ่ายโมงแล้วนะครับผมนี่ก็จะประมาณสี่โมงห้าโมงนั้นนะครับ ผมมาถึงนี่ก็ถ่ายเลยนะครับผม โหพี่ๆดูดิ ขวดเต็มเลยเดี๋ยววันนี้นะครับผมกับสอนเนี่ยจะมาทำความสะอาดบ้านยายเขานะครับผม นะ บรรยากาศนี่ก็อากาศเย็นมากเลยนะครับทุกคนก็โอเคครับพี่เดี๋ยว เรามาก่อไฟแล้วก็มาทำกับคงกับข้าวกินกันเลยครับผมเดี๋ยวค่อยมาทำความสะอาดครับ
อืมได้ที่ไข่
ยายก่อไฟเลยใช่ไหมเนี่ย
จ้า
มีคนไก่ด้วยเหรอ
เห็นไก่วันก่อนไง
นี่เหรอ
เมื่อวาน
อืม
วันก่อนเอาไก่มา
ไม่ดีอ่ะเพื่อน
ไว้ตรง
อืม
กระดูเฉดอ่ะ
อืม
เอาอะไรมั่งเอาอะไรมามั่ง
เอามาม่ามาแล้วก็ไข่
เหมือนกันเลย
เปรี้ยวแล้วนี่
อืม
กินง่ายๆสไตล์เบสคนเดินป่าก็พอละ
อืม
นะ
เอาไปแบ่งขอไม่เคยเห็นหนัง
ตกใจมากเลยที่ยายถือมีด
สไตล์เลยแป๋วเลย
พูดแบบอีโอได้
อืม ใช่ไหม
ไหนพี่น้ำน้ำในถ้วยเนี่ยน้ำมันขังเนี่ยมันเป็นที่อยู่ของยุงทั้งนั้น
ใช่
น่ะพี่เห็นปะ
เราต้องเททำร้ายมันไป
เนี่ยลูกยุงทั้งนั้นเห็นปะ เททิ้งไปนะครับผมโอ้โห นี่เดี๋ยวเอาไปล้าง เดี๋ยวทำความสะอาดข้างนอกก่อนนะเดี๋ยวข้างในค่อยว่ากัน เดี๋ยวไปข้างใน โอ้โห
นะพี่ๆดูดิ ขยะนี้เต็มเลยนะครับผม นะเดี๋ยวผมจะหยิบมาวางไว้เป็นกองกองเดียวกันนะครับผม นี่นะทุกคน ใช้ไม่ได้ก็
มันไม่มีไม้กวาดนะพี่เราก็ไม่ได้เอามากัน เคลียร์หน้าบ้านเคลียร์ไปทีละจุด
สกปรกมากเลยอะสอง
อืม ต้องบอกว่า คนเราเนี่ยมันน้องๆหนูๆดูไว้นะครับผมนะคนเราเนี่ยมันต้องเริ่มที่ความรักรักความสะอาดก่อน
ขวดเต็มเลยนะครับผม
ใช่รักในความสะอาดแล้วก็ มีระเบียบแล้วก็วินัยก็ตามมาทีหลัง
ขวดเยอะมาก
นะแต่สิ่งหนึ่งเราต้องรักความสะอาดด้วย สิ่งนั้น ยายก่อไฟใกล้ติดแล้วดิ
อืมดูเสื้อผงเสื้อผ้าสอน
เก็บไปทิ้งให้หมดเลยไป ไอเนี้ยมันยุงชอบมาอยู่มากเลยเงี้ย
อืม
เดี๋ยวเข้าไปเก็บข้างในบ้านกันต่อ
ไปดูข้างในบ้าน
อืม
สอนมาดูดิ
มีอะไรบ้างอะ มีมีดด้วยเล่มหนึ่ง
ตรงเสื้อผ้านั่นแหละ รกมาก
อ่ะ
จะเก็บกันยังไงเนี่ย
โอ้ยายใส่หม้อเล็กไปยายเดี๋ยวเปลี่ยนหม้อ เดี๋ยวเดี๋ยวยายเอาผ้าขนม ยายหิวใช่ไหมเนี่ย
จ้ะ
หม้อเล็กไปใช่ไหมสอน
เล็กไป
เออหม้อใหญ่ไม่พอ ใส่ข้าว
ยายนะ
จ้ะ
โอ้โห
กินหมดป่าวะเนี่ย
น่าจะไม่เหลือด้วย มาดูใกล้ๆดิ
อันนี้กี่ห่อยาย
สี่
สี่ห่อ
อืม
ใส่ไข่ลงไปเลย อย่างนี้เลยครับพี่ๆนะผมรู้ว่ายายหิวนะพี่นะเราก็ทำกินกันง่ายๆเลยแหละ
น้ำเยอะไปเปล่า
ไม่เยอะหรอก
เป็นไงอูมามิไหม
อร่อยไหมยาย
อร่อยจ้ะ
เนี่ยเป็นของแบบเนี้ยอร่อยกว่าของเดบิตบอกให้
จ้ะ
อร่อยมากเลยแต่ร้อน
อร่อยเนาะ
อูดี
กินเยอะ
อืมร้อน
อร่อย เป็นไงยายกินมาม่าอิ่มไหม
อิ่มแล้วจ้ะ
อืม
ไฟดับเลย
เอาควันเราเอาควันไล่ยุงมันดับไม่เป็นไรหรอก เพราะว่ายุงเยอะมากๆเลยครับ
เหมือนจะมีน้องหมาเลยนะ เนี่ย
นี่หมาหมายายเลี้ยงไว้ใช่ไหมตัวนี้
จ้ะเลี้ยงไว้นานแล้ว
อืม
เมื่อวานมาทำไมไม่เจอเลยมัน ออกไปหากินอะไรของมันเหรอ
อืม
ไปอยู่ในป่านี่แหละเอาหากิน
มันชื่ออะไรเนี่ยตัวนี้ชื่ออะไร
สีสีทอง
สีทอง
อืม
โอ้นี่นะครับเพื่อนๆก็มีพี่ๆคอมเมนต์กันว่าหมาหายไปไหนหมาก็เหลืออยู่ตัวเดียวใช่ไหมยาย
จ้ะ
อืมก็หมาของยายก็ยังเหลืออยู่ตัวหนึ่งไอ้วันก่อนที่เรามาหายายเนี่ยไม่เจอหมาน้องหมาเลย
เขาไปหาปลาเออไปหากินที่ป่านู่น
หาของกินในป่า
อ๋ออยู่กับหมาสองตัวไอ้สองสอง
หมาตัวนี้คงตัวนึง คนนึง
อืม โอ้ยายเนี่ยไหวพริบดีมากเลยนะ ก็ยังดีเนาะมีเพื่อนอยู่ด้วยมันไม่เหงานะ
มีเพื่อน
ดีกว่าอยู่คนเดียวกลางป่านะพี่นะเหงาจัดเลย
ขับเก่งนะ
เก่งเหรอตัวเนี้ย
อืม
โอเค
เห่าเก่ง
เก่งมากๆเลยไปไหนมาไหนเนี่ยไป เดี๋ยวกลับมาหาเรา
อืมไอ้สีทองนะครับพี่ๆตัวนี้ชื่อสีทอง น่ารักมากเลยโอ้โหพี่ๆดูตัวนี้ หน้ามันเชื่องมากเลย
ไม่เห่าเราเลยนะ
อืมดูเด็กอย่างเชื่องเลย
รักคนดี
อะไรนะ
รักคนดีมาก
รักคน
อ๋อ ตัวนี้มันรักคนนะครับพี่พี่
ๆอืม
เออเดี๋ยวยายเดี๋ยวผมขอถามคำถามหนึ่งนะที่มีพี่ๆคอมเมนต์
อืม
สะกดวิญญาณผี
กันเข้ามา เยอะมากเลยในคลิปที่แล้วอ่ะยายไอ้วันก่อนที่ผมมาหายายอ่ะมันจะเที่ยงคืนแล้วแหละยายลุกขึ้นมาสวดอะไรอ่ะ
ตาตะโกเวียงผี
อืม
กลัวมาหาเรา
สะกดวิญญาณผี
เขาบอกว่าสะกดวิญญาณผี
ใช่
อืม
นะไม่รู้ว่าพี่จะได้ยินชัดบ้างครับเขายายบอกว่าสะกดวิญญาณผีนะครับผม
สะกดวิญญาณผีไม่ให้มาหายาย
อืม
ไม่ต้องมาหาอย่า
อืมเขาบอก
อย่าอยู่คนเดียว
อืม อืมมันเป็นอะไรยายไปทำอะไรใครไว้หรือเปล่า
ไม่ทำอะไรเขาอย่า เออ ตัวตะโกเวียงผีอย่างเดียว
อืม
ก็ไอ้ที่ไอ้คืนก่อนนะที่ยายลุกขึ้นมาสวดเอ่อตอนจะเที่ยงจะเที่ยงคืนนะพี่นะยายเขาบอกว่าเขาสวดสะกดวิญญาณผีไม่ให้เอ่อผีวิญญาณเนี่ยมาหายายยายเขาบอกยายเขาว่าอย่างนั้น
อืมเป็นอย่างนี้นี่เอง
โอ้
ไม่รู้ว่าคืนนี้เราจะเจอดีไหม
แล้วคืนนี้จะสวดอีกไหมเนี่ยยาย
คืนนี้ไม่สวยแล้วมั้ยสวยตัวอีบ้า กูกวนที่กูตัว
<laughs> อ๋อถ้ายายกลัวยายก็สวด
อืม
อืม
ไม่รู้เดผมสวดไม่เป็นอ่ะยายจะ สวดไม่สวดก็แล้วแต่ยายเลย
อ่า
อืม
พวกหนูก็ไปแล้วเหรอ
ไปไหน
กลับบ้านแล้วเหรอแล้วกลับ
ไม่กลับอยู่กลับพรุ่งนี้เช้าก็เหมือนวันนั้นนั่นแหละกลับพรุ่งนี้เช้าครับ
เออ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 จ้าจ้าจ้า
อืม
อยู่ด้วยกัน
ใช่ อยู่ด้วยกันเนาะ
จ้า
อืม
ดู
โอเคยายนอนไหมก็ดึกแล้วแหละรบกวนเวลายายพักผ่อนยาย
ยายนมบ้องตอนนู้น
อืมก็แยกย้ายกันนอนเถอะ พวกเราก็จะนอนกันแล้วแหละ
ใช่ครับผม
มันยังไม่อยู่อ๋ออยู่ที่ไหน
เออดูมืดนะครับ เรานอนกันตรงนี้ใช่ไหมสอง
ทำไม่
อืม
โอเค
ดูเวลามันไม่เคยดูเลย
เดี๋ยวเราไปได้ไหม
อืมไปนอนเป็นเพื่อนยายหน่อยดิยายเขา ฮะ
ดีเฮ้ยลิ
ไปนอนเป็นเพื่อนยายหน่อยดิเด็
มา
ยายเขาบอกมาไปดิปะ
เราเพื่อนก็ได้
โอเคครับพี่ๆตอนนี้นะครับเราเนี่ยก็ได้แยกย้ายกันนอนแล้วนะครับผมส่วนยายเนี่ยก็ขึ้นไปนอนบนกระต๊อบนะครับส่วนผมกับสอนเนี่ยจะนอนตรงนี้นะสอน
ครับนอนตรงนี้เลยครับนอนได้ครับผม
นอนได้ไหม อืม นะไม่รู้ว่าคืนนี้เนี่ยเราจะเจอยายทำพิธีกรรมอะไรสักอย่างหรือเปล่านะครับผมรอบที่แล้วสอนมานี่เจอ
อืม อืม
ยายสวดคาถาอะไรนะ
คาถาสะกดวิญญาณผีเขาว่า
อืมสะกดวิญญาณผี
ใช่
ใช่ครับผม นะ ก็ได้เวลานอนแล้วแหละครับทุกคนก็ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวผมจะลุกขึ้นมาถ่ายพี่ดูนะครับผมไม่รู้ว่าคืนนี้เนี่ยยายเนี่ยจะลุกขึ้นมาสะกดวิญญาณผีหรือเปล่านะครับผม
ครับ
โอเคพี่เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผม
อืม เบ
อืม
มึงได้ยินยายร้องไหม
อ่า กี่ทุ่มแล้ววะเนี่ยโอ้โห กี่ทุ่มแล้ววะสอน
มันมันชอบมาร้องสิมัน ชอบมาอันนี้ออกอาการตอนดึกเนี่ยแหละ ทำให้เราหลอน
โอ้โหทุกคน ทุกคนตอนนี้ได้ยินเสียงยายร้องไห้นะครับผม
ไม่ใช่เลย
ไปใช่
เนี่ย ยายร้องไห้อยู่
โอ้โห
ยายร้องไห้อยู่ในบ้านนะครับพี่
อืม
เขาบอกว่าไงวะคิดถึงใคร
คิดถึง คิดถึงอะไรไม่รู้ว่าสอน
ยายเขาคิดถึงแบบ ญาติพี่น้องคิดถึงผัวเขาอะไรงี้หรือเปล่านะครับพี่พี่
เออ
น่าจะคิดถึงคนในครอบครัวอะไรเงี้ย
อืม
เนาะเบสไปดูได้ปะ
ไป กี่ทุ่มแล้วน่าจะสอน
ห้าทุ่มกว่า
ห้าทุ่มกว่าแล้ว
เดินไปดิ
ไปดินะ
มึงไปดิรออะไร ถามก่อนที่เขาเป็นอะไร ทางนี้ ไปดิแง้มออก
ยาย เป็นไรครับ เฮ้ยยายร้องไห้สอน
ปากยายเป็นไรวะแดงๆยายเป็นไร คิดถึงใคร ไปลงลง
ยายไปไหนวะ ยายไปไหนวะสอน
ยายไฟฉายก็ไม่มีจะเดินไปไหน อันตรายเนอะ โอ้ยยายเดินเข้าป่าอันตรายนะเราจะตามไปดีไหม ฮะ
เข้าไปในป่ามืดแล้วอะ ตามไปดูดิสอน
เราจะเดินตามไปดีไหม
ไฟชงไฟฉายก็ไม่มีนะทุกคนดูดิ ยายเดินเข้าไปในป่าเลยอะ
มึงเรียกเขากลับมาดิ
ยาย ใครวะนั่นอะสอน อะไรวะนั่นอะเฮ้ย
คุ้นๆว่ะเบ
เหมือนที่เราเจอรอบที่แล้วเลยอะ
ยายไปแล้วนะ ไปกับยายป้า
ทำไมกล้องไม่ชัด
ยายไปหนุ่มบ้านแล้วนะ
ต่อต่อ
อืม อืม
ยาย
เมื่อกี้ยายไปคุยกับใครอ่ะ
เมื่อกี้ยายคุยกับใครครับ
กูจะลาลูก
คุยกับ อะไรนะ
คุยกับลูก มึงเดินไปดู มึงเดินไปดูดิเลย
เดี๋ยวไปดูเหรอ
เดินไปดูดิ ตกใจ
ต้นไม้ต้นไหนวะ
นี่ไง
ต้นนี้ใช่ไหม
เออ น้องครับ ยายนี่ยังร้องไม่เลิกเลยน้องครับ เมื่อกี้มันอะไรวะ
น้อง คุณคุณไม่สอน อะไร
มีไหม
สอนมึงอ้อมไปฝั่งนู้นนี่
อ้อมฝั่งนี้เหรอ
เออ
ไม่มีอะไรนะ
เฮ้ยไม่มีอะไรนะทุกคน
เบ้
เออ อะไร
ดูนี่
เฮ้ย
ใช่ตุ๊กตาที่เราเจอหน้าหน้าทางเข้ากระต๊อบปะ
เออ จับ
มาอยู่นี่ได้ไงวะ
จับได้ป่าวะซอน เอาไม้เคลียร์หน่อยนะทุกคน ตัวเดียวกันเลยอะสอนดูดิ
โหหน้าตามัน หน้าตามันชวนหลอนมากพี่พี่ดูตาดิ ดูตาตุ๊กตาตัวนี้
เออ
เหมือนตามันเข๋ๆอ่ะ
เหมือนมันมองกูอะ
กลับไปนอนเถอะเครียดเลย เมื่อกี้ถ่ายติดตัวะเบเมื่อกี้มึงก็เจอใช่ไหม
เจอเจอ แบบอยู่ไกลๆมันจะ เบลอๆอย่างเงี้ย ยายนอนยังวะ
ยังไม่นอนเลยดิ เหมือนจะนอนแล้วนะ
เออ
พวกเราว่านอนเถอะ
โหเมื่อกี้ยายคุยกับหลานหรือลูกวะ
ตกใจไอ้ตัวนี้ อืม
โอเคเราเข้านอนต่อเลยดีกว่าสอน
เมื่อกี้นี่มันอะไรวะเบ
เออ
ฮะ
ไม่รู้ดิ
เหมือนเหมือนเป็นเด็กเป็นเด็กผีกุมารเหมือนที่เราเคยเจอ
เหมือนเคยเจอรอบที่แล้วที่มันมานั่งบนหลังคาเลยอะใช่ไหม
น่าจะตัวเดิมน่าจะเป็นที่ยายเลี้ยงไว้ปะ
เอออาจจะเป็นยายเลี้ยงไว้ก็ได้
ผมพวกเราสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นผีเด็กที่ยายเลี้ยงไว้นะครับพี่ไอ้ที่เรา
ใช่
ที่ยายไปเมื่อกี้ นะ โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้พวกเราจะขอเข้านอนต่อนะครับพี่พี่
เฮ้ย มันมีเสียงอะไรวะ ได้ยินปะ
เราแวงยายเมื่อกี้เหมือนยายยังไม่นอน
ยายยังไม่นอนนะ ดึกแล้วด้วย
เห็นเงาหัวคน เฮ้ย ยายยังไม่นอนหรอครับ
ยังไม่นอนรอลูก ลูกคนนึงจะไม่มาหาแม่เลย
อะไรนะ
ฟังไม่รู้เรื่อง ไปนอนเถอะ